วันนี้นำทุกท่านมาชมโบราณสถานวัดมณฑปในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นวัดที่มีขนาดไม่ใหญ่โตมากครับ จุดเด่นของวัดมณฑปก็คือมีเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงที่เป็นมณฑปครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านใน เมื่อเราเดินมาด้านหน้าเราจะเห็นส่วนที่เป็นกำแพงแก้วครับ ก็คือศิลาแลงที่ปักไว้โดยรอบวิหาร แล้วก็เจดีย์ประธานที่เป็นทรงมณฑปครับ ฐานของวิหารก็ไม่สูงครับ เป็นฐานยกขึ้นมาประมาณเมตรนะครับ พื้นที่โดยรอบปัจจุบันนี้ก็เป็นไปด้วยความร่มรื่นครับ มีต้นไม้เขียวครับ ไม้ใหญ่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ เมื่อเดินขึ้นด้านบนวิหารครับ ซึ่งผังของวัดมณฑปก็ตั้งในแกนตะวันออกตะวันตกครับ เมื่อเดินขึ้นมาบนวิหาร ก็จะมีส่วนที่เป็นฐานชุกชีนะครับ เป็นฐานบัว บัวค่ำบัวหงายครับ ด้านบนนั้นมีโกลนศิลาแลง เป็นโกลนพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ ให้ได้ชมร่องรอยของประวัติศาสตร์ครับ นี่คือโกลนศิลาแลงที่ขึ้นรูปเป็นพระพุทธรูปนะครับ อยู่บนฐานชุกชี เมื่อมองไปด้านหลังนั้นก็จะเห็นเจดีย์ประธาน ที่เป็นลักษณะเจดีย์ทรงมณฑป คำว่ามณฑปก็คือลักษณะของอาคารที่มีทางเข้าหนึ่งด้านครับ ซึ่งทางเข้าจะไม่ใช่ลักษณะของซุ้มที่ยื่นออกมา แต่เป็นช่องที่ลึกจนไปถึงแกนกลางครับ ก็คือมีทางเข้าหนึ่งทางนะครับ แล้วก็มีผนัง ผมให้ชมด้านในที่เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปในอดีตนะครับ นี่คือส่วนของด้านในของเจดีย์ประธานทรงมณฑปของโบราณสถานวัดมณฑปครับ รอบๆเจดีย์ประธานจะมีเจดีย์รายอยู่ประจำมุมนะครับ เจดีย์รายทั้งหมดสี่องค์ประจำมุม เมื่อเราเดินเข้ามา ชมส่วนประกอบใกล้ๆในส่วนของ เจดีย์ประธานจะเห็น ฐานเขียงสี่เหลี่ยมครับแล้วก็มี ชั้นที่เป็นชั้นบัว ลูกแก้วอกไก่อยู่สองชั้นครับโดยที่ ชั้นแรกที่เป็นบัวคว่ำบัวหงาย จะมีลูกแก้วหนึ่งเส้นครับ แล้วก็ชั้นถัดไป จะเป็นชั้นบัวคว่ำบัวหงายที่มีลูกแก้วอยู่ สองเส้นนะครับลูกแก้วอกไก่สองเส้น เดินมาด้านหน้าที่ มีแสงสักนิดหนึ่งจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ส่วนยอดด้านบน ที่เป็นทรงระฆังนั้นก็ พังทลายครับ นี่คือเจดีย์ประธานซึ่ง รูปทรงแบบมณฑปนี้ ก็เป็นที่มาของชื่อโบราณสถานว่าวัดมณฑปนั่นเอง ครับ การสันนิษฐานอายุของ ลักษณะมณฑป ซึ่งเป็นศิลปะที่ได้รับความนิยม สร้างในพื้นที่อาณาจักรสุโขทัย ก็สันนิษฐานวัดนี้ไว้ที่อายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือช่วงปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย นะครับ วัสดุหลักที่ใช้ทำที่ใช้สร้างก็คือ ศิลาแลงครับเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ แหล่งตัดศิลาแลงเป็นเนินศิลาแลง ขนาดใหญ่ของเมืองกำแพงเพชรนะครับ ในส่วนของบ่อน้ำของวัดมณฑปนั้นจะตั้งอยู่ นอกกำแพงแก้วนะครับ จะอยู่ด้านหน้าออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปชมบ่อน้ำกันในช่วงต่อไปครับ กลับมาชม ในส่วนของ องค์พระพุทธรูปที่ขึ้นโกลนศิลาแลงสักนิดหนึ่งครับ เราจะเห็นส่วนปูนที่โอบไว้นะครับเป็นชั้นๆจะเห็นส่วนปูนที่มีการ เรียกว่าเป็นศิลาแลงถือปูนก็คือปูนเชื่อม ในส่วนที่ เป็นส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นองค์พระนะครับ มามองมุมนี้เพื่อดูส่วนประกอบของโบราณสถานก็คือ ฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ด้านหลังเป็นเจดีย์ประธานทรงมณฑป แล้วก็มีเจดีย์ราย ที่อยู่ประจำมุม ทั้งสี่มุม ครับแล้วก็เห็นภาพมุมแสงสวยๆมุมนี้ ของโบราณสถาน วัดมณฑปเป็นช่วงเวลาเช้านะครับ วัดที่อยู่ใกล้ๆกันห่างกันไม่ถึง ห้าสิบหกสิบ เมตรไปด้านนี้ ครับ ชื่อว่าวัดหมาผีนะครับโบราณสถานวัดหมาผีออกไปฝั่งนี้ตรงไปฝั่งนั้นนะครับ เมื่อเราเดินมาที่วัดมณฑปก็จะอยู่ในสุดครับ เดินมาชมจะอยู่ด้านในสุดของถนนเส้นที่มาโซนนี้ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ มีสามแยกให้ได้กลับรถได้ด้วยนะครับ บริเวณด้านนอกกำแพงแก้ว ที่ล้อมรอบส่วนของ วิหารแล้วก็มณฑป ที่มองเห็นในคลิปด้านโน้นนะครับฝั่งนี้จะเป็นบ่อน้ำโบราณ ครับ ที่เป็นบ่อขนาดไม่ใหญ่มากแต่มีความลึกนะครับ บ่อที่มีความลึก ก็เป็นบ่อที่เราจะมองเห็นส่วนที่เป็น ศิลาแลงที่มีความหนาเนื่องจากพื้นที่เนินเขา ส่วนที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี้ เป็นพื้นที่ที่มีศิลาแลงอยู่ด้านล่างจำนวนมากครับ ก็ปัจจุบันนี้ทิศทางของน้ำหรือ ลักษณะของการสะสมน้ำนั้นจะไม่เหลือให้ เห็นแล้วนะครับก็จะมีแต่บ่อแห้งๆครับ เมื่อเรามอง มุมสูงนะครับจากทิศตะวันออกของ โบราณสถานก็จะเห็นผังการวางตัว ในทิศตะวันออกตะวันตก ที่เป็นผังมาตรฐานของ โบราณสถานสมัยสุโขทัยตอนปลาย จะเป็นลักษณะที่เราเห็นในคลิปนี้นะครับ ตะวันออกไปตะวันตกแล้วก็มีความนิยมในการสร้างเจดีย์รายไว้รอบๆเจดีย์ประธาน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม ชมเรื่องราวของอีกวัดหนึ่ง ในเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พร้อมๆกับสุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัย ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ยูเนสโก ได้ อนุมัติ การเป็นมรดกโลกครับ เป็นโบราณสถานที่ซ่อนตัวอยู่ใน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ถ้ามีโอกาสก็เดินทางวางแผนนะครับ เดินทางมาชม มาสัมผัส เรื่องราว ผ่านร่องรอยศิลาแลง ช่วงท้ายให้ชม คลิปมุมสูงเพื่อที่จะได้ เห็นโครงสร้าง ของพื้นที่ของอาณาบริเวณครับ ถ้ามาในชุดนี้มาในพื้นที่ ส่วนของ โซน ที่มีวัดมณฑปนี้จะมี วัดที่อยู่ใกล้กันนะครับ วัดตะแบก วัดหมาผี วัดรามรณรงค์ วัดเตาหม้อ ที่จะได้ชม แบบครบถ้วนโดยเฉพาะวัดเตาหม้อที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ เป็นวัดที่มีเตาถลุงเหล็กหลงเหลือให้เราได้ชมด้วยนะครับ เป็นเหล็กเนื้อดี ของเมืองกำแพงเพชรที่ส่งให้อยุธยาและพื้นที่อื่นๆนำไปทำเป็นอาวุธนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของ โบราณสถานวัดมณฑป เมืองกำแพงเพชร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีของสถานที่ ได้ คุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับ พบแต่สิ่งที่ดีงาม ประสบแต่ความสุขความโชคดีแล้วพบกันเรื่อยๆ สวัสดีทุกท่านครับ